ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครรายงานค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ นี่ดูจากภาพจะเห็นชัดเลย เป็นสีส้มทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก็จะมีอยู่สีเหลืองเพียงแค่ไม่กี่จุดเท่านั้นตรงใจกลางของกรุงเทพนะคะ โดย ห้า อันดับที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดคือ อันดับหนึ่งเขตหนองแขม ห้าสิบจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาษีเจริญ สี่สิบเก้าจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วังทองหลาง สี่สิบแปดจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหนองจอก สี่สิบเจ็ดจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เท่ากันกับดอนเมืองค่ะ ตัวเลขก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ โดยค่าฝุ่นที่เกินมาตรฐานเนี่ยคือเกินตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไป ดังนั้นในช่วงนี้ฝุ่นเยอะขอให้ทุกท่านป้องกันตนเอง หน้ากากอนามัยสำหรับป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เวลาที่ท่านต้องออกนอกอาคาร จำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือการทำกิจกรรมที่ใช้แรงมากและควรสังเกตอาการผิดปกติอย่างเช่นการไอ การหายใจลำบาก หรือการระคายเคืองตาในช่วงนี้เป็นพิเศษค่ะ
เรื่องอากาศนะฮะอากาศยังปิดอยู่ถึงแม้ว่าจริงๆในกรุงเทพเนี่ยลมยังแรงอยู่แต่เนื่องจากการระบายอากาศยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอากาศช่วงนี้จะอุ่นขึ้นด้วยนะจริงๆในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและเดี๋ยวอากาศจะกลับมาเย็นลงอีกเล็กน้อยในอากาศแบบนี้มันเอื้อต่อให้ฝุ่นนั้นสะสมได้เยอะนะครับ